สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาบอกว่า วันนี้ผมจะมาบอกว่า ผมอะได้ม้ายูนิคอร์นมาตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับ เอ้าอยู่ผมอยู่คนเดียว หมู่บ้านยังไงไม่เอาไม่จอดไม่เอา ไปละ เดี๋ยวผมจะไปโชว์ตอนที่ save นะครับ อันนี้ผมเป็นนักบวชนะครับ เจอยูนิคอร์นเจอคาวบอยขี่ยูนิคอร์นนะครับ ผมก็โยนน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ใส่มัน แต่ พอเอาเป็นจริงปะโถ นั่นมันยูนิคอร์นกะว่าจะเอาเลือดไปปรุงยา โธ่ น่าสงสารยูนิคอร์น เดี๋ยวตอนเช้าผมจะไปซื้อถ่าน ผมรีบวิ่งก่อน โอเค ผมมาเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ยูนิคอร์น โอ้ ยูนิคอร์นโอ้โห ดำปิดปีหมดละ ยังไม่เขียนผม ว้าว <laughs> ยูนิคอร์นฉันขอโทษ โอ้ยยูนิคอร์น เอออย่างนั้นแหละ เธอยูนิคอร์นฮอนฮอน บูชา กัมพูชา อืมทำไมไม้ฉันเป็นแบบนั้น ชุบ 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 จะทำบักม้าบินได้นะคะเพื่อนๆ ยูนิคอร์นเป็นบัก อ้าวอู้มายูนิคอร์น มายูนิคอร์น นี่เลยนะครับขายได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆมายูนิคอร์น ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย